ลองวิ่งรองเท้าพี่หมอดูครับ เป็นครั้งแรกเลย แล้วก็ ห่างเหินจากการวิ่ง <laughs> มานาน จะรอดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ได้สักสองโลก็ดีฮะวันนี้ ที่เหลือเป็นกำไรฮะ ตอนกลางคืนนะ รองเท้าพี่หมอแหละฮะอิสระดีครับ เท้ารู้สึกสบาย เอ่อ เชือกไม่แน่จะบาดรองเท้าเนี่ย เส้นทางรีวิว เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะว่า จะวิ่งสักสองโลรอดไหม <laughs> คุณอยู่กับหนุ่มนะหนุ่มจะเล่าให้ฟังนะกับการรีวิวรองเท้าพี่หมอครับ